สวัสดีครับ วันนี้เพจ GADGETS 365 DAY ครับ วันนี้เรามารีวิวตัวกล้อง IP Camera ของ Vstarcam กันนะครับ ตัวนี้จะบอกว่ามันเป็นตระกูล C รุ่นที่เราเอามารีวิววันนี้ก็จะเป็นรุ่น C41 ครับ ฟังก์ชันที่เด่นๆของมันในวันนี้นะครับ ที่ผมว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนก็คือ AI ตรวจจับเสียง ตรวจจับควัน แล้วก็ตรวจจับ การเคลื่อนไหวครับผม ที่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์มากับตัวแอปของ Vstarcam หรือแอปที่เขาใช้ชื่อว่า EVE4 ครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งนะครับ ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวตัว Vstarcam IP Camera C41 กันครับ อย่างแรกเลยครับ เราก็เหมือนเดิมสำหรับเพจเรา เราก็จะดูกันที่ตัวกล่องเนาะ ตัวกล่องก็ Vstarcam IP Camera ครับ ตัวนี้ หลักๆที่เข้ามาเสริม ของ การเป็น IP Camera ผมกลับมองไปที่การ เตือนเสียงของเด็กที่ร้องไห้ครับ คือถ้ามีเสียงเด็กร้องไห้เนี่ย AI เนี่ยก็จะสามารถตรวจจับแล้วก็ส่งสัญญาณมาที่โทรศัพท์ของเราได้เลย ถ้าเราได้เชื่อมต่อตัวโทรศัพท์กับตัวกล้องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นตัวกล่องของเขานะครับ ฟังก์ชันรายละเอียดต่างๆ ก็จะมีอยู่ในนี้เลยครับ เขาก็จะมีรายละเอียดมาให้ว่ากล้องเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ Full HD 2 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถ two way คือพูดไปพูดกลับได้ มีโหมด Night Vision นะครับ ตัวนี้แจ๋วมาก ผมชอบมากที่มันสามารถ อัปโหลดวิดีโอที่เราอัด หรือว่าภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาที่มันอัดเนี่ยขึ้นไปบนคลาวด์ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะมีการเสียตังค์รายเดือนหรือว่ารายปีหรือว่ารายชั่วโมงรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปดูในแอปอีกทีนึง ตรวจจับเป็น AI ครับ ตรวจจับเสียงร้องครับ ตัวนี้ผมว่า ครบครันในตัวเดียว ตัวนี้ราคาก็ไม่แรงมากด้วย โอเค เดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องกันครับ เปิดมาอย่างแรกเราก็จะเจอคู่มือ เมนวลต่างๆนะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น กระดาษที่จะบอกว่าตัวไหนทำอะไรบ้างก็จะมีไมโครโฟนอยู่ด้านบน มี HD Lane มี IR LED ก็คือเอาไว้สำหรับตอนอินฟราเรดตอนกลางคืนนะครับ Reset Booster TF card ใส่ตรงไหน ด้านหลังก็จะมีไมค์แล้วก็ตัว power interface ก็คือตัวชาร์จมัน โอเค อันนี้ ต่อมาเรามาดูกันที่ manual ครับ manual ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้ ก็ หลักๆแล้วผมว่าวิธีการใช้งานเนี่ยเราสามารถดูตาม manual นี้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันใช้งานไม่ได้ยากเลย เพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้ IP Camera อยู่แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะง่ายมากๆเลยครับผม โอเค มาถึงเนี่ยตัวกล่องเนี่ยข้างในก็จะมีให้ทั้งหมด 2 กล่องนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาทีละกล่องเลย กล่องแรกก็น่าจะเป็นพวกอะแดปเตอร์ต่างๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ อย่างแรกเลยครับ interface ก็คือตัว เสียบชาร์จตัวเลี้ยงไฟสำหรับกล้องนะ ตัวนี้ 1 ตัว แล้วก็ มี การ์ดสำหรับลงทะเบียนต่างๆ ตัวนี้เห็นไหมฮะเขาบอกเลยว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยคือ Crying Detection ก็คือตรวจจับเสียงร้องของเด็กได้แจ๋วไหมครับ ผมว่า คุณพ่อมือใหม่ คุณแม่มือใหม่นี้น่าจะสนใจกันอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวพุกตัวน็อตแล้วก็ตัวเสียบ restart เนาะที่สำคัญตัวนี้ผมจะบอกว่า จะมีตัวนี้มาให้ครับ เป็นตัวยึดนะสำหรับฝ้าหรือเพดานสำหรับคนที่เอาไปติดด้านบนฝ้าหรือติดด้านบนเพดาน แล้วก็มีตัวน็อตสกรูให้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันครับ เปิดออกมา โอเค ตัวเครื่องก็ ทุกเครื่องเวลาออกมาจากกล่องเนี่ยก็จะมีตัว พลาสติกกันรอยอยู่แล้วเนาะเพื่อไม่ให้ ตัวกล้องเนี่ยมีรอย ดูวัสดุที่ใช้ ตีแบรนด์เรียบร้อยว่าเป็น Vstarcam นะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมเปิดดู ให้ดูรอบๆก่อน เนาะ เป็นไงครับ ดู บ้านที่ใช้โทนขาวหรือว่าออฟฟิศที่ใช้โทนขาว ก็จะดูเรียบดูมินิมอลมากนะครับตัวนี้ไม่เตะตาเนาะ โอเค ด้านหน้าจอเห็นไหมครับ จะมีไฟแสดงสถานะเนาะแล้วก็จะมี LED สำหรับ ตอนกลางคืน อินฟราเรดก็จะปรับภาพเป็นขาวดำทันที ไมค์ เป็นไมค์รับเสียงเนาะ two way พูดไปพูดกลับตัวนี้ใช้ได้ครับ ด้านหลัง นี่ครับ ก็จะมีลำโพงเอาไว้สำหรับเวลาเราพูด ผ่านตัวมือถือผ่านแอปเนี่ย มันก็จะออกที่ตัวลำโพงด้านหลังของตัวเครื่องเลยเป็น two way นะครับ ก็คือพูดไปพูดกลับได้ กลับมาที่ด้านล่างก็จะเป็นตัวสาย interface ก็คือ micro USB ตัวนี้เขาก็ให้มาแล้วสำหรับเสียบชาร์จได้เลย โอเคเนาะตัวนี้ กลับมาครับเรามาดูกันที่ใต้ด้านใต้ของมันเราหมุนขึ้นมานิดนึง ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีตัวนี้ reset เขาเขียนไว้ให้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เขียนว่า reset เวลาเครื่องมีปัญหา error หรือว่าอะไรเงี้ยครับ เราก็ใช้นี่เขาจะมีไม้กดตัวนี้ เห็นไหม กดแล้วก็สามารถ reset เครื่องได้เลย ใส่ SD card ด้านล่างได้เลยครับตัวนี้ ดูใช้ได้เลยนะครับ ดูมินิมอลแล้วก็ดูไม่เกะกะสายตา สวยงามครับ แล้วที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือไอตัวยึดเพดานหรือยึดฝ้าเนี่ย เอาไว้สำหรับคนที่จะติดบนเพดานหรือติดที่ฝ้า วิธีติดของมันเนี่ยก็คือแค่ เนี่ยครับ เราก็เอาตัวนี้ ยึดเข้าไปบนเพดานนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เอาสกรูขันน็อตขันสว่านเจาะขันน็อตใส่สกรูให้เรียบร้อยปุ๊บ เวลาใช้งานก็คือแค่ใส่ให้ไปตามร่อง แล้วมันก็จะหมุน แล้วเราก็หมุนปิด แค่นี้เลยครับ มันก็จะยึดอยู่อย่างเงี้ยครับ ตัวกล้องก็จะไม่หลุดเพราะว่าเราได้มีการมันมีล็อกหมุนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาเอาออกเราก็หมุนปุ๊บ แล้วก็ดึงออกได้เลย ตัวนี้เขาก็ให้มาครบนะครับ รู้สึกว่าเขาจะให้มาได้ดีเลย ทำได้ดีสำหรับ ตัวกล้อง แล้วก็ อุปกรณ์ภายในกล่อง อุปกรณ์ชาร์จ อุปกรณ์ยึดติดทุกอย่างคือมาให้ครบจบในกล่องเรียบร้อยแล้ว ขาดอย่างเดียวก็คือ SD card ที่เพื่อนๆเนี่ยต้องหาซื้อใส่เอานะครับต่อมาครับเรามาดูแอปของเขาในการใช้งานนะครับ แอปของเขาเนี่ยก็จะชื่อว่า EVE4 นะครับ ตัวล่างสุดนี้เลยครับ กดเข้าไปครับ อันนี้คือผมได้ติดตั้งตัวแอปไว้เรียบร้อยแล้วกับมือถือเชื่อมต่อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแอปง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตัวกัน AI ครับ จะมีการ ตรวจจับการเคลื่อนไหว การติดตามตรวจจับของมนุษย์ กรอบร่างของมนุษย์ การ ตรวจจับออกนอกพื้นที่ ตรวจจับเสียงร้องไห้ อันนี้คือฟังก์ชันที่เด่นของเขาเลยนะครับ ตัวชูโรงของเขา และที่สำคัญที่ผมว่ามองว่ามันน่าสนใจมากๆอีกตัวหนึ่งก็คือการตรวจจับควันครับ ตัวนี้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดเปิดเนาะ แล้วก็ตัวไหนที่เราอยากจะใช้งานตัวไหนเนี่ยสามารถติดตั้งใช้งานได้เลยครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดแล้ว มันก็จะใช้งานง่าย เราจะทำอะไรเนี่ยก็อ่านภาษาไทยของเราแล้วก็ใช้งานได้เลย ต่อมาครับ ปุ่มที่2จะเป็นรูปเมฆเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับคลาวด์ ตัวเนี้ยเวลาเพื่อนๆซื้อของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะ1เดือนอยู่ที่ 69 บาท 6 เดือนอยู่ที่ 399 บาท แล้วก็ 12 เดือนอยู่ที่ 699 บาท ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่า เพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยซื้อแล้วเนี่ยไม่ต้องมาห่วงเรื่องของ วิดีโอที่เราบันทึกเอาไว้ บางทีเราบันทึกผ่านเมมเนี่ยหรือว่าบันทึกผ่านตัวมือถือเนี่ยมันก็อาจสามารถที่จะหายได้ หรือว่าบางทีเราอาจจะเผลอลบ บางทีเราอาจจะ มันมีอุบัติเหตุหลายอย่างครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะขึ้นไปโหลดไปบันทึกไว้ในคลาวด์เลยครับ แล้วก็จะมีช่วงทดลองฟรีให้ด้วยนะ 7 วัน อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปดูกันครับ ต่อมาครับ เรามาดูที่ SD card ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ทิ้งไว้นะ ตัวนี้ถ้าเกิดใส่ทิ้งไว้ก็สามารถดูได้เลย แล้วก็ตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้ห้องเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเรามีกล้องหลายตัวเนี่ย เราสามารถที่จะ บันทึกไว้ได้เลย สมมติว่าผมจะเอาเป็นห้อง รับแขก โอเค ห้องรับแขก เพื่อนๆเนี่ยก็ พิมพ์ได้เลยครับ แล้วก็ เวลาเราเปิด กล้องตัวใหม่หรือว่าเพิ่มกล้องเข้าไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะเพิ่มกล้องได้หลายตัว จัดชื่อจัดโหมด จัดอะไรให้ได้ ให้ เราเข้าใจง่ายได้ครับ การจัดการอุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้ ทุกอย่างเขาอาจจะถูกเซตค่ามาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งค่ารูปแบบภาพเสียง เราสามารถปรับกล้องแนวตั้งแนวนอนได้ ฮะ เวลาเพื่อนบางคนเนี่ยไปติดบนฝ้าใช่ไหมครับ มุมกล้องเนี่ยมันก็จะอาจจะเป็นแนวนอน เราก็ปรับเป็นแนวตั้งได้ ตัวนี้ โหมดแสง เราสามารถตั้งค่าได้เหมือนกันครับเนี่ยเป็น 60 เป็น 50 หรือว่าแสดงเวลาไม่แสดงเวลาตรงหน้าจอของมันนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีแสดงเวลาขึ้นมา ความสว่าง ถ้าเพื่อนๆอยู่ในห้องที่มีแสงมืดเนี่ย เราสามารถดึงขึ้นมาได้เลย เห็นไหมฮะ มันก็จะสว่างขึ้น หรือว่าเราจะเอามาตรฐานของมันก็แล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยที่จะเซตค่ามันได้เลย โอเค ต่อมาเรามาดูที่ตัวกล้องกันครับ เดี๋ยวตัวกล้องเนี่ยมันจะสามารถหมุนได้ทั้งหมดเนี่ย 360 องศา เดี๋ยวผมจะหันกล้องออกมา โอเค ซ้าย เห็นไหมฮะ ขวา ขึ้น แล้วก็ลง ตามที่เพื่อนๆเนี่ย ลากนิ้วเลยครับผม เราจะดูมุมไหน มุมแคบ มุมอับ คือตัวเดียวเนี่ยสามารถมีมุมมองของกล้องเนี่ยได้หลายมุม ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล้องนะ ไอคอนแรกตัวกล้อง คือเราสามารถบันทึกภาพเก็บได้เลย เราเห็นอะไรไม่ดีเนี่ย หรือว่าเราอยากจะบันทึกภาพ บางอย่างไว้เป็นหลักฐานเนี่ย สามารถบันทึกได้เลย ต่อมาอัดวีดีโอเข้ามาในตัว มือถือของเรา ตัวนี้มันจะอัดเข้ามาอยู่ในมือถือของเรานะครับ ไม่ได้อัดเข้าไปอยู่บนคลาวด์นะ ตัวนี้สำหรับอัดเข้ามือถือแล้วเราก็ไปดูย้อนหลังผ่านมือถือได้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวเจ้า Vstarcam ตระกูล C รุ่นตัว 41 ครับตัวนี้ยังไง ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะมาทำวิธีการติดตั้ง วิธีการใช้งาน วิธีการติดตั้งแอปง่ายๆผ่านมือถือ เอาแบบให้ไวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจง่ายกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ